อีกแล้วเหรอ
อะไร
เจอละ
รัก
รัก <laughs>
เราเจอรักตลอดเลย
เจอ
เจมส์แต่เจมส์เป็นใคร
เออ
เมนเร็วที่มีอยู่แค่สามคนในประเทศไทยนะพี่
โอ๊ต
เฮ้ยกู
เร็วเราจะสอนแล้ว
แบบ คือแบบนี้น่าจะเล็กโต เอาแล้วคอหรือเปล่า
ถ้าเราแฟดเข้าไปควิดเมนตี้
sorry sorry
เอายังไม่เอาดีกว่า คือมาหมด โอเค
ไอ้
เออ
แปะ
ครับ
ควิดตัวไหนไม่ได้ตัวนั้น ไอ้นี่ก็แฟดปะ
ตก
เยสแม่
เมื่อเมื่อกี้รักแฟด กินแล้วก็บอกอยู่นะว่าเราจะควิดรักอะ
ไอ้เหี้ยป๊อปปี้มา
มึงควิดจีนไม่ใช่เหรอ
ควิดรัก
เอาเหรอ
อ้าวรอดเฉย
ป๊อปปี้มา
ก็เฉย
อาลีนี่ของแม่งแค่นี้เองนะแม่งโคตรแรงเลยวะ
ก็ ก็ก็ก็ลูกหลักไลออด
มันเป็นจิ้งจอกนะถึงมันขายไม่ได้นะ
ฮะ
เซนเตอร์ด้วยดิ
อุ้ย
เฮ้ยอยู่อยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้
จีนมึงตายแน่
ก็ให้ตายเหอะ
มาละ
ได้รู้หรือเปล่าจิน
ให้ตายเหอะ
ว่าสกิลเขาตีกระวาดได้
เดี๋ยว
ไม่ได้แบบ
แล้ว control อันนี้ใครปัก
ปะปาก
แล้วเพิ่งปักเมื่อกี้ด้วยแบบโคตรจังหวะโคตรดีอะกูเลยได้ใช้ทำซีซีพอดี
<laughs> ไม่แล้ววาดอันนั้นที่มึงต่อยอ่ะ มันปักมันเพิ่งปักปะ
ไอ้ จิน จินมันเพิ่งปักอัดหน้ากูเมื่อกี้ปักทำไมไม่รู้คือปักให้กูได้ใช้นั่นแหละเป็นคนดีมาก
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปนะโดด
มึงมันตันยังไงอะกูงงอะ
อะไรนะ
หกละอุ
อะไรนะ
อะไรไง
คือเวลามันสตันมัน
ฟังไม่ค่อยได้ยิน
เวลามันสตันมันจะสตันยังไงคือคือคือมันคือการตีปกติเลยเหรอ
มันก็ตีเหมือนสามทีอะปกติมาตีสองทีแต่ถ้าติดแดงก็จะตีสามทีจึกจึกจึก
คือมันเป็น skill ที่กดเอาไว้ในมือก่อนอะแล้วมันก็จะตี
อ๋อคือคือคือมันจะเห็นก่อนใช่ไหม
ใช่
เคย ทันเดิลปะมันเป็นแบบนั้นอะ
อ่าโหเหี้ยมันเล็กมากเลยนะ
ไอพี่
มันทันเดอร์กาเรนอะไอ้เหี้ย
มันมันมันชอบกดยัดหน้ากูอะ
มันเออมันจะมันมันจะกดอย่างนั้นแหละจังหวะมันจะได้
Now we shall gluttonize.
โดนเข้าเลย
โดน
อู้
ไปไหน
คือคน
เจ็บละอู้
อมนี่นะ
คนเล่นอะไรเนี่ยเขาแบบไม่กดคิวสองร้อยกันหรอ
สวย
ทำไมถึงเจอแบบกด cancel animation ได้ปะ
ได้ ใช่ปะ
ได้แหละ ก็เหมือนดาเลียแหละ เนี่ยถ้าแฟดเราขึ้น ลักอะมันจะมี
Every heart has its own hunger.
ยังไม่มี แฟดประมาณสักกี่วิวะ
นี่
เชี่ย
ดูรูนว่ะดูรูน
สักสามวิ ปาร์ตี้เนี่ยต้องเบิร์ให้ตายแล้วล่ะ
กี่วีนะ
สาม
เราว่าไม่ไม่ถึงสามวิอะที่รักแฟดมันจะขึ้นอะ เพราะแบบตอนเราแฟดควิดมันก็แบบถ้าจะแฟดทันทีเลย
กูก็นึกว่าหมายถึงรูนฟ้าว่าแบบมึงเอารถคู่ดาวสเปลมา
Nothing escapes
เราก็เอามานะเฮ้ยแสดงว่าอ้าว
นั่นแหละเจมส์ ไม่ต้องนับเวลาละ
แต่แบบ
แต่มัน
แต่แบบ
กูหายนะ
ตีตีตีวาดตีวาดได้
เออว่ะ
มันมันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้ว
เรียกกูหายนะ
จริงเฮ้ยโอ้โหสวยจัดโอ้โห สวย
บาลาอุ
แล้วมังกรไฟตัวนี้เป็นของเรา
Nation.
ถูกต้องแล้วอ้าว
เราไม่สามารถ
ให้กูกูมีกูมีร่างกูมีร่างทองนะเต้
คือกูตีปกติ
ลากทองจะรอดหรือ
ไอ้น็อตแตก
สองคนน่ะ
ให้ตายเหอะ
จะบอกว่าแตกคู่อะไม่เอานะ
ตีปกติอะซัน
อู้
มันคุ้มไหมเนี่ย
Misery has little
บาลาอุ
<laughs>
ได้สองตัวก็ดีอยู่แล้ว
เล่นตรงนี้
โอเคกูรู้คำตอบละ
โอ้
From suffering.
โอ้
หวยแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้อย่างนี้ต้องรีบไปเอามังกรแล้วเสียของไปแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยขอโทษโชคการลากทองขอโทษ
The real sin is to deny craving.
มีวาด
Nope.
เอ้ยมันอยู่นี่ว่ะกูเริ่มตีเลยแล้วกันนะ
โฮลี่ชิตชิบหาย ไม่ต้อง มาไล่กู
We all gluttonize from time to time.
อยู่ ปั๊บเล่นเจอปั๊ปปี้ห้ามอยู่ใกล้กำแพง
แฟดเร็วอะ
มึงมานี่ไอ้สัตว์
ทีตรงนั้นมี control นะตรงที่มึงเดินผ่านมา
จริงก็แฟดแฟดฟอร์มมาไปแล้วนี่ว่า
สวยโดด
Savor the misery.
กูหายเด้อ
เจอกันเพื่อน อุ้ยเฮีย
ไอพีกินนี่นั่นไป
คือวิ่ง ผ่านเว้ยแล้วกูก็ต้อง
จะไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูเดี๋ยวกูกลับบ้านละ
To covet is to starve.
หรือมันวิ่งทันวะเมื่อ กี้
ไม่รู้
ของมึงเอาไปมันคุ้มกว่าไงมันได้มานาด้วยตัวกูมันมีแต่เลือด
มา กูรอเบสเลยเนี่ยล้างทองกูมาแล้วสัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ล้างทองอีกคนนึง
ตาย
นี่ไง ล้างทอง
ตาย
Culinary prospect.
รอด
ครับ กูรู้นะว่ามึงจะทำอะไรแต่ก็โอเคออกมาสวย
มันมันมันผิดเลยกูจะโดดมาตรงนี้อยู่ดีแม่งโผล่มาตรงนี้
ไอ้รู้ก็
นึกว่าแบบบิ๊กแวนนะ
แล้วโดดไม่ไอเจมส์หลุดเจมส์
ฮะ
แต่จริงๆแล้วไม่ไม่มีบริกอะไรนะ small brain เลยกูพูดเลย
เรียบร้อยแตกคู่
แต่คู่แล้วเขาได้ป้อมด้วยเขาจะลงลิฟต์
ไอเจมส์
กูเทของมันกันล่างให้
ฮัลโหลเจมส์ ฮัลโหล
เขาไม่ลงลิฟต์ว่ะ
I have tastes that are easily.
เขาเก็บลิฟต์ ไปปล่อยไหนเนี่ย
เยี่ยมจริงๆ ตายไหมน่ะ
ตายแล้ว
ตายตาย
พี่ป๊อปปี้ป๊อปปี้
ไอ้
คู่ด้วย
ป๊อปปี้ป๊อปปี้
เออ
ตายคู่นะเจมส์แถมแถมกูศพแถม
เยี่ยมเลย
ก็หลุดอ่ะก็คือเสียเลือดไปครึ่งหลอด
หายไอ้เหี้ยกูนึกว่าไม่มีคลิป ขอโทษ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 
A depth of flavor is what I covet.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เป็นไรขึ้นขึ้นไปได้กัน
มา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 
มันต้องรีตอนนี้ด้วยก็ไม่รู้ ความเสียวอ่ะ
อุ้ย
สาม
หาย
เซฟเซฟไอ้เหี้ยโดนผีไปทีหนึ่ง
เหมือนเขารู้เลยว่าโดด
อืม
Gluttony is impossible.
ไอ้เหี้ย
ไอพีรอดไหมนะ
True appetite never wanes.
กำลังไปช่วยนันทง โอ้ถ้าเกิดโดนเมื่อกี้ก็ ก็แตก
โดนก็แตก
แตกเลย กูกล่าวไว้แล้วว่ามันจะไม่โดนเลยเพราะกู
เลเน็กเลเน็กเลเน็กอยู่นี่เลเน็กอยู่นี่
กูมีรองเท้า
เดินอีกออนเลยเนี่ย
หายไม่บอกไอ้เหี้ย
กูนึกว่ามันกลับบ้านอะสอรี่เออกูคิดว่ามันกลับบ้าน
ตอนแรกมันเหมือนมันเดินกลับเว้ย
True hunger can.
เจอแค่นี้เองไอ้เหี้ย
แอนตี้มานะเต้
Nope.
ไอ้เหี้ยมันหันหลัง
ที่เลยสุภวิทย์
ไอ้ไอ้
อะไรนะ
ไอ้เหี้ย
เต็มที่เลย
เหมือนมีคน
มึงบอกว่ามึงจะจัดเขาแฟดเลยอะ
ลงไปรับอะไรไม่รู้ไป
ก็ต้องจัดของแฟตอยู่แล้วเปล่าวะ แต่แบบทันมันไม่อยู่ด้วยกันน่ะ
เมื่อกี้อาลีก็คือชามบอลไปสองจังหวะ
อยากให้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าล่ะเจมส์
New tastes.
รอแป๊บนึง
อย่างเงี้ยมันดัน
เออว่ะ เนี่ยเดี๋ยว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 กูเข้าจากข้างหลังให้ นี่แหละจังหวะนี้แหละ
อาลีไม่เทนะ
Surprise motherfucker
ก็สวยเลยเหี้ยจังหวะเท
Let us eat for
กูเข้าใจแล้วสั่งทำไมมึงถึง
No.
ที่
ทำไมถึงหลงไหลอย่างนั้นเหรอ
คือ คือมึงมึงว่ามันยีมันแบบ มันมันถอดแล้วใช่ไหม
นี่แหละนี่แหละน็อต
All shall drown in my magnificence.
คือมาสเตอร์ยียังมีแบบคลิกขวากับ skill แรกเว้ย
อันเนี้ยแค่มองอ่ะแค่แค่ใช้ตามองแล้วกด
กด R
แบบว่ากด
กดปุ่มเดียวอ่ะ
อ่า
หาย
ที่ตายเหอะ
เอาเป็นว่าแค่แบบมึงมึงไม่อันติกลับด้านอ่ะเออมึงก็ได้คิวแล้วอ่ะ
ประสบการณ์แบบนี้ ประสบการณ์แบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะ
ไปพีเดเตอร์
เออปี
ป๊อปปี้ เออ
อุ้ย
แตก ไม่น่าอยู่ต่อเหรอ
อ่ะเฮ้อ
โดนเทลงสันได้เปล่า
ไม่ได้
เอ้ยเอ้ยรอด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 
ไม่ถึงเทไม่ได้เหรอ
ได้ไหมอ่ะ
เราไม่มีเทนะ
ถ้าช่างเถอะ
แหมกระสุนกำลังพุ่งเลย
ทำไม ทำไมเราเห็นเทโดยขึ้นวะ
คือ
กูก็เห็นขึ้น
ขึ้นแต่ว่าพอติ๊กปุ๊บแม่งมีเวลาบอก
ได้ไหมเนี่ยอันนี้หาแล้วด้วย
มังกร
ไปดิไป
แล้วก็ขึ้นไปเอาดิ
มานี่สัตว์
กูว่าเขาหน้าเขาน่าจะตีส่วนใหญ่ป๊อปปี้ไม่ชอบเดินขึ้นบน
โอเคกูไปแล้วเจอกันเพื่อน
ป๊อปปี้อ่อน ป๊อปปี้อะโคตรบาง
ป๊อปปี้ป่าหลังๆเขาจะออกดีวายมาแล้ว
ตีตีนเลยได้ป่ะ
A gentleman without a cape is only half dressed.
สวยครับ ป๊อปปี้มาป๊อปปี้มารักด้วย เชียร์แล้วเพื่อน
เฮียแล้วกูแล้วกูเพิ่งเทลงเลนมา
ที่คุณหมอแล้วกูมันกำลังเกิด
ระวังเลนเน็กนะ
ป๊อปปี้
สมรภูมิ
ไอเชีย ไอเชียเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงๆอ่ะไฟเนี้ยต้องโทษน็อตไอ้น็อตช้า
ก็ไอ้เจมันบอกให้สมรภูมิกำลังเกิดอ่ะ กูก็รอ
โง่ไม่ต้อง
ฮะ
อันตีอ่ะ
ตันเราไม่ผิดไอ้น็อตช้า
เฮียนิดเดียวเอ้ยเฮ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียหรือเปล่านะเฮียหรือเปล่านะมานี่
เข้าไปใกล้อีกนิดนึง
เข้ามาใกล้ใกล้
กดสตันไม่ได้อ่ะ
เจอกัน เกี่ยวฟอร์ไปแล้ว อุ้ย ไอ้เจ้าเมื่อกี้ทัดสามโดนด้วยนะ
โอ้ย
จะเอ๋ตัวเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มานะ
เอาลิฟต์ไหม
ไปดิ
ไปมาละไปมาละ
มีเม็ดมาละให้ไหม
คือมันมี object อะถ้าแม่งได้ไปคือแม่งไม่คุ้มอย่างแรง
อุ้ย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 
นาทีเดียวเมื่อกี้เขาก็ได้ไปแล้วนะเมื่อกี้มังกรอ่ะ
ใช่
มีเม็ดมาละ
กูไม่มีสมัยนะสมัยขึ้นไม่ทัน
นานปะ
คือคือทันคือทันลิฟต์ไม่ไม่ตายก่อนแต่ว่า ไม่ทันแบบว่ามันจะมาลาดอ่ะ
ทำติเหรอขึ้นทัน
เพราะเมื่อกี้ส สมัยแยกไอ้นี่สมัยแยกกันอยู่ตรงมังกร กูสมัยพลาดสมัยไปลงหัวไอ้รักแทน
แต่ว่ากูไม่ผิด
เออ ปล่อยไหม
สิบวิครับ
ตรงลิฟตรงลิฟต์ก่อนนะ
มีตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะน่าจะรับ
ให้ตายเหอะโดนสตัน
เนี่ยใครรักหมดเลย
กูได้ไปตัวหนึ่งอะ ซันกูกำลังไป
พี่รอดตอนตันจากอะไรวะ
เอ้ย
เท่แบบ แปะ
ปล่อยซัน
สวยครับ dunkin_dose อย่าลืมกดโล่นะ
โอ้
แอบแฟดฟรีเลย เศร้าอ่ะ
ในเมื่อมึงจะตายเราก็แค่อมเพื่อนบอก
เฮีย
ยอมแพ้ไปแล้ว
ชัยชนะตาแรกจากกูแพ้มาเจ็ดเกมไอ้เหี้ย
กูเก้าเกม
ต้องต้องไปดูประวัติกูอะคือกูเล่นกับพวกมึงสามสี่วันกูแพ้ทุกตาเลย
กูแพ้ไอ้เหี้ย เนี่ยพอไอ้น็อตพูดแม่งชนะเว้ยผมเงียบๆนะแพ้
ก็พูดทุกตา
เหี้ย กูตายเหี้ยอะไรเมื่อวานไม่เคยพูดเลยไอ้สัตว์กูหัวร้อนชิบหายเลยแม่งหายด้วย
ไม่ได้เอส บีคนเนี่ย